พี่เกดที่นะชาวันนี้เปิดมาให้ดูการ fitting บรรยากาศของของทัพโปรดักชั่นกัน มีสองเรื่องเลย
อืม
อ่ะเล่าที่มาที่ไปหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ของทางกองทัพโปรดักชันนะคะ เราจริงๆ มันคือมันมันเป็นไมโครซีรีส์อ่าต้องบอกว่าเป็นซีรีส์รูปแบบใหม่
อืม
ครับ
ที่ทางกองทัพโปรดักชันตั้งใจนำเสนอ วันนี้ก็เปิด 2 เรื่องก่อนอ่าเปิด
ครับ
2 เรื่องก่อนนะคะ
มีเรื่องอะไรบ้างคะวันนี้
อ่าพี่เขตเล่าสิ
ก็เรื่องแรกครับก็ตามคำเรียกร้องครับหลาย
อืม
ๆ ท่านคิดถึงออมโฟกนะครับ เราก็เอาออมโฟกมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็น Your Apple
อืม
ในในเวอร์ชันนี้นะครับผม
อืม
Your Apple จะเป็นยังไงเนี่ย อยากให้ติดตามชมกันดูครับ
ครับผม
อ่าขยายนิดนึงได้ไหมฮะว่าเป็นยังไง
คือคือใครที่คิดถึงคริสกับการครับเขากลับมาแล้วครับอ่าเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไง
ครับ อืม
มันจะมีสีสันมากขึ้นแค่ไหนเนี่ยอยากให้ติดตามชมกัน ครั้งที่แล้วบอกว่าบทสั้นไปเดี๋ยวคราวนี้ดูให้เพลินไปเลยฮะ
อ่า
สุดใจ
หลุด spoil ออกมานิดหนึ่งเลยก็ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไหนไหนอ่ะอ่ะลูกสาว
เนี่ยมันมันมันเป็นเรื่องต่อจาก
แม่ให้หนูเล่าจริงเหรอเอาดิ
อะไรนะ เอานิดเดียวเอานิดเดียว
อ่ะเป็นเป็นพี่ออมละกัน เพราะว่าอันเนี้ยอาจจะ
ถ้า ถ้า
โอเค
จบเรื่องได้
เออเหรออาจจะพูดทั้งหมดเลย
ใช่อาจจะ
อาจจะเบลอ
อาจจะไม่ต้องดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือในอันเนี้ยค่ะ ปกติแล้วว่าเวลาเราจีบกันมันก็จะเป็นความรักหวานๆเนาะแต่ว่าชีวิตจริงอ่ะมันคือหลังจากนั้น
อืม
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
โอ้ย
อะไร
โอ้ยส่งแรงส่งแรงมากเลย
เฮ้ยจบเรื่องละ พี่ออมพี่ออมจบเรื่องละจบเรื่องละ
เรา เออเห็นไหมเห็นไหม
ไม่จบมัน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 เป็นหลังจากนั้น
ใช่ใช่
มันคือเรื่อง
ครับ
ก็ติดตามต่อ
ราวของ เฮ้ยเนี่ยกลัวเหมือนกัน มันเป็นเรื่องราวความรักของคู่จริง
อ่า
ๆ ละ ทีนี้เราก็จะมาติดตามกันว่าคริสกับการเนี่ยเขาจะเป็นยังไงกันต่อหลังจากนั้นค่ะ
อืม
วาย
อุ้ยพูดได้ไหมพ่อ
พูดได้ไม่พอครับขออนุญาตพ่อก่อน
พ่อก็ไม่พูดอะไรด้วย
พ่อพ่อก็เก่งไปหมดแล้ว
พ่อก็ไม่พูด
ไม่ต้องบอกว่ามีทุกรส
มีครบ
เออ
อ่ามีทุกรสเพราะว่าชีวิตเราจริง
รถเหมือนเดิมค่ะ
ๆ แล้วในในในเรื่องของความรักมันก็มันก็มีหมดเนาะ มันก็ต้องทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้งขมปนๆกันไป
ครับ
ใช่
บางทีจุดเล็กๆ มันอาจจะกลายเป็นจุดใหญ่ๆก็ได้ใคร
อ่า
อันนี้พ่อก็ spoil อีกแล้ว
เนี่ยพ่อก็ spoil เห็นไหม
โอเค
ตัวละตัวละครจะมีเพิ่มเข้ามาอีกไหมฮะ
อ่า
โอ้
อ่า
ย
อุ้ย
เออ
อุ๊บมีฮะ
มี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 
มีมีมี
แต่
มี
มีมี
นอกจากตัวละครเพิ่มแล้วอะเพื่อนๆก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็พี่ๆก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะทุก
อ่า
อ่าแต่แต่ชีวิตของทุกคนมันก็จะเดินไปข้างหน้า
คน ใช
ค่รับ
ครับ
อ่าจะราบเรียบจะขรุขระยังไงก็เดี๋ยวให้ติดตามค่ะ
ได้
ไปลดอุปสรรคของคู่รักคู่นี้ไป
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างตัวบทก็เขียนใหม่
เขียนใช่ค่ะเขียนใหม่หมดค่ะ
เขียนใหม่หมดครับ เขียนใหม่หมดครับ
อืมแต่ก็ตัวละครก็ยังมีเหมือนเดิมครบรถเหมือน
ใช่
เอ่อตัวตัวละครทุกตัวอยู่เหมือนเดิมหมดนะ
เดิม
ค่ะ
ครับผมแล้วก็เอ่อบทเขียนใหม่หมด แล้วก็ทีมเขียนบทเดิมนะเพราะฉะนั้นเราก็
อืม
อ่า
ได้รสชาติแอปเปิลแบบที่คุณชื่นชอบกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งฮะพี่เกด
ครับ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเป็นสิ่งที่เอาจริงๆต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่คุณม่อนเขาเขาอยาก
คุณม่อน
อ่า
อยากคุณพ่อ
คุณคุณม่อนคุณม่อนก็อยากป๋าผมแบบผม
ครับ
ผมแต่งพีเรียดขึ้นนะก็เลยอ้าวลองดู
ขึ้นไหมครับ
ขายเลยเหรอ
อ่า
ขึ้นไหมฮะ
เขารู้ตัว
ขึ้นขึ้นนะเรา
ขึ้นขึ้นไหมครับ
ขึ้นอะไรก็ไม่รู้
อ๋อขึ้นฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขามีซี่ผงซิกแพคมานะครับครับ
เอ อ
Mission to the Moon ครับผมเป็นเรื่องราวความรักครับเอ่อข้ามภพข้ามชาติมันมีความผูกพันกันมา
ครับ
ตั้งแต่เมื่ออดีตชาติเป็นไงฮะรับบทเป็นอะไรกันบ้างเอ่ย
อืม
รับบทเป็นศศินะครับ หรือว่าศศิวดีนะครับ
นี่ท่องชื่อมาตั้งแต่เช้า
หรือว่า เป็นเป็นรัชทายาท
อ่า
ในในสมัยก่อน
เจ้าชายรัชทายาทครับ
ครับ ส่วนผมก็นาวีครับผม หรือว่าวิรันวีครับ
อ่า
ซึ่งเอ่อจริงๆแล้วผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่น่าติดตามมาก เพราะว่าเอ่อตัวเขาอะครับมี mission หนึ่งที่เป็นชื่อว่า Mission to the Moon หรือว่าภารกิจพิชิตจันทราครับ
อ่า
ที่เขาจะต้องมาทำให้ตัวผมเนี่ย
ก็อันนั้น
คิดอะไรได้สักอย่างหนึ่ง
คนอันนี้
อ่าหมดแล้วหมดแล้ว
แต่ว่าไม่
พี่มอนพี่มอนเป็น
เห็นไหมถ้าให้หนูพูดจะเป็นแบบนี้
เฮ้ยก็ก็จะเล่าไปจนจบไปเลยนี่ลูกเอ้ย
มันมันจะมีคำพูดหนึ่งฮะ อันนี้ขอสักนิดนึงนะฮะ
โอเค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 
คำพูดหนึ่งฮะที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ย
อืม
ตายด้วยสองแบบครับ
อืม
หนึ่งคือตายด้วยกายครับ
เออหมดแล้ว
โอ้โห
สองคือตายด้วยความทรงจ
ความทรงจำ
อ่าจ
โอ้โห
ำแต่ว่าเรื่องเนี้ยฮะ
บเรื่อง
คนลุก
ใครที่ตายด้วยความทรงจำและตายด้วยกาย
อ่า
แล้วเขาจะมาเกิดอะไรขึ้น จะเกิดเป็นภารกิจเกิดขึ้นนะฮะ
อ่า
อ้าวโถ
ว้าว
เกิดเป็น mission ขึ้น
ใช่ครับ
อ่า
อืมอันนี้ยุคไหนครับ
น่า
เอามัน
พี่เขต
กลัว
มันมันมีการย้อนยุคกันใช่ไหมเรื่องนี้
ใช่ครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือเขาย้อนมาใน way ไหนสัก way หนึ่งที่ทุกคนจะต้องติดตามครับ
อืม
แล้วความที่น่าตื่นเต้นคือ way ที่เขาย้อนมาเนี่ยครับ
ตื่นเต้นเนี่ยตอนเนี้ยตื่นเต้น
มันเป็น way ที่ใหม่ แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะติดตามครับผมอ่า
เออ
อ้าว
โอ้โห
โอเค
ก็ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องของสองสองสองเขาเรียกอะไรสองยุค
แปลก ครับผม
อ่าสองยุคนะคะ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็ก็น่าจะสนุกสนาน
ครับ
ครับ
เอออยากให้ติดตาม
เอาจริงที่เกริ่นมาทั้งหมดจริงๆทั้งสองเรื่องอ่ะมีมันมีเรื่องราวที่แบบเอ่อค่อนข้างจะจริงจังแล้วก็เป็นเป็นหลักการในความในมันอาจจะดูเครียดได้แต่จริงๆแล้วมันไม่เครียดครับต้องต้องบอกตรงนี้ว่าเราไม่ตั้งใจจะทำให้ไมโครซีรีส์ของเราเป็นเรื่องราวที่แบบซีเรียสเราตั้งใจจะให้คนดูเข้าถึงง่ายแล้วก็ดูได้ตลอดเวลาอย่างที่ต้องการครับ
อืม
ค่ะ
โอเค
อ่าก็คือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์อ่าต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์แหละ
อืม
แล้วก็ต่างประเทศอะค่ะฮิตกันมากๆมันมันมาจากพฤติกรรมผู้บริโภคเนอะจริงๆแล้วที่เดี๋ยวนี้ถ้าสมมติซีรีส์ยาวเนี่ยจริงๆมันต้องนั่งดูอ่ามันต้องตั้งใจนั่งดูใช้เวลา 45 นาที 50 นาทีเพื่อที่จะดูใน 1 EP ให้มันจบ คราวนี้พอพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็มีการปรับในเรื่องของคอนเทนต์ให้ให้มันเหมาะสมกับพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะก็เลยก็เลยมีการทำให้มันสั้นลง อ่าสั้นลงความยาวเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 10 นาทีไม่เกิน 15 นาทีต่อ EP แต่จำนวน EP จะเยอะขึ้นอ่าจำนวนอย่างอย่างไมโครซีรีส์ของเราเนี่ยก็ความยาวก็จะประมาณ 32 35 ขึ้นไปในทุกๆเรื่องอย่างเงี้ยนะคะก็เอ่อที่จีนหรือที่ต่างประเทศก็คือนิยมมาก ตอนนี้กำลังแบบว่าโอ้บูมกันสุดๆเลยเราก็คิดว่าเออจริงๆมันเป็นเทรนด์ที่ก็น่าจะเอาเข้ามาที่เมืองไทยเหมือนกัน ก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์ไมโครซีรีส์ค่ะ
อืม นี่ว่าหนึ่งอาทิตย์ก็ได้ดูแทบทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่คือใช่ค่ะ คือซีรีส์ทั้งสองเรื่องเนี่ยก็คือ Exclusive ที่กองทัพ Channel แล้วก็ชมได้เอ่อจริงๆ
เท่านั้น
เป็นสล็อตเลยค่ะอ่าสล็อตเลยเอ่ออะไรนะศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ใช่ค่ะ
อ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเป็นหนึ่งเรื่องอังคารพุธพฤหัสจะเป็นหนึ่งเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือปูยาวตลอดก็พร้อมเสิร์ฟ
เออ
ครับผม
พร้อมเสิร์ฟ
เออ
ค่ะ
ถึงทุกคน
อืมนอกนอกจากนี้ยังมีอีกสองเรื่องที่ยังบอกไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะคะ วันที่ 21 ค่ะ วันที่
ฮะ
21 เนี่ยจริงๆ จริง ๆ วันนี้ fitting เดี๋ยววันที่ 21 เนี่ยเราจะ
ครับ
launch full line up
ครับ
นะคะ ก็จะมีอีก 2 เรื่อง
อืม
ซึ่งซึ่งก็น่า
เป็นอีกสองรสชาติที่แบบน่าติดตามแล้วก็เราอยากจะนำเสนอสิ่งใหม่
สองรสชาติใช่
ๆ ครับ ก็เราคิดว่าเราใหม่นะ เดี๋ยวติดตามชมกันดูว่า
เออ ใหม่นะ
ใหม่ใหม่ผมผมว่าใหม่ผมว่าใหม่
ใช
ครับ
นะฮะอยากอยากให้ติดตามชมกันในวันที่
่ค่ะ
22ไอ้ย21 ครับ
21 มีนาเรียนเชิญ
ครับ
ครับเรียนเชิญทุกท่านครับ
ทุกท่านนะคะ
อ่ะ
ครับ
สุดท้ายฝากสองโปรเจกต์นี้หน่อยฮะ
อ่ะ
ก็เป็นโปรเจกต์ของกองทัพโปรดักชั่นนะครับผมเป็น original กองทัพโปรดักชั่นนะครับผมแล้วก็ดูได้
ด้วย
Exclusive ในกองทัพ Channel เท่านั้นนะครับผมก็ฝากทั้งสองคู่ด้วยครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับผม ก็ฝาก Mission to the Moon ด้วยครับผม
เออ
ใช่
เอ้ยอย่า
ไป
ค่ะ
ยอมแพ้
ไปลูก
ใช่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยโป๊กโป๊กไม่พูดเลยโป๊กหน่อยลูกอ่ะ
ใช่ค่ะก็ใครที่คิดถึงพวกเรานะคะ ก็กลับมาแล้ว ฝากดูพวกเรากันอีกเยอะๆเหมือนเดิม แล้วก็เยอะมากขึ้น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 ฝากตรงนู้นไปอีกนะคะ
อืม
มีการแข่งขันกันเกิดขึ้น
ไว้ฝากสองเรื่องด้วยค่ะ
ครับ
อ่า
ครับผม
โอเคฮะขอบคุณ
โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ะ
ค่ะ